สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็มาอีกหนึ่งตัวนะครับอ่าเป็นงานแท้นะครับ เป็น power ของ Q อ่า คิว เอส ซี นะครับ คิว เอส ซี Audio นะครับ รุ่นนะครับ อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ เอช ดี นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว สาม ยู นะครับ ตัวนี้ขับ สิบแปด ได้นะครับ ตัวนี้นะครับขับเสียงกลางได้ข้างละสี่นะครับ ตัวนี้นะครับนะครับนะครับ แท้นะครับ เครื่องแท้นะครับ คิว เอส ซี แท้นะครับ เข้ามาอยู่หนึ่งแท่นนะครับ ราคาก็ย่อมเยาเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะมีรอยนิดนึงนะครับเนี่ยครับสำหรับท่านที่ไม่ซีนะครับ เพราะนะครับ เครื่องก็จะมีรอยนิดนึงนะครับ คิว เอส ซี นะครับ ใช้งานปกตินะครับ เครื่องใช้งานปกตินะครับ หม้อแปลงนะครับพัดลมระบายความร้อนนะครับหนึ่งตัวนะครับ สัญญาณเข้าก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ได้นะครับนะครับ สัญญาณออกก็จะเป็น Speakon ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นขั้วนะครับนี่ครับเพจนะครับ คิว เอส ซี นะครับ เรียบร้อยนะครับเนี่ยครับอ่านะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ มือหนึ่งประมาณหมื่นหกห้าร้อยนะครับโอ้ขออภัยนะครับ มือหนึ่งประมาณหกหมื่นหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับ มือหนึ่งนะครับ อ่านะครับ ของแท้นะครับ มือสองนะครับ มือสองขายในราคาอยู่ที่หมื่นห้านะครับ มือสองเอาแค่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เอาแค่หนึ่งหมื่นกับอีกห้าพันบาทนะครับ แค่นั้นนะครับ มือหนึ่งอยู่ประมาณหมื่นหกนะครับ อันนี้นะครับแปดร้อยวัตต์นะครับ ที่แปดโอห์มนะครับ วัตต์แท้นะครับสี่โอห์มอยู่ที่นะครับสี่โอห์มอยู่ที่พันสองนะครับสี่โอห์มอยู่ที่พันสองนะครับ ต่อข้างนะครับ วัตต์แท้นะครับสองโอห์มอยู่ที่สองพันสี่นะครับ ต่อข้างนะครับ เดี๋ยวนะครับสองเดี๋ยวผมเช็คสเปคให้แป๊บหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นหม้อแปลงนะครับ ตัวนี้เป็นหม้อแปลงนะครับ คิว เอส ซี นะครับ มือหนึ่งประมาณหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับมือสองนะครับ มือสองนะครับขายในราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นกับ อีกห้าพันบาทนะครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับโอ้โหโคตรคุ้มนะครับหายไปเยอะนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็เข้ามาชมได้นะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ มีแค่ท่านเดียวนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับมีแค่ท่านเดียวนะครับแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ อันนี้ผมเอาแค่หมื่นห้านะครับราคาเท่าราคาทั่วไปเลยนะครับเอาแค่แท่นละหมื่นห้าพอนะครับใครที่กำลังมองหาก็เข้ามาชมได้นะครับสิบแปดข้างละสองได้สบายนะครับเสียงกลางได้ถึงข้างละสี่นะครับสบายสบายนะครับบางท่านเนี่ยเอาไปขับกลางฟังในบ้านในวัดในอะไรได้หมดนะครับหลายสไตล์นะครับตัวนี้นะครับ หรือลูกค้าจะเอาไปเปิดในอ่าหอประชุมใน อ่าเล่นงานโรงแรมงานอ่าตึกงานอะไรนะครับ ได้หมดนะครับอ่าเราจะเป็นงานพูดงานอะไรต่างๆได้หมดนะครับ หรือจะไปเอาขับเบสก็ได้เช่นกันนะครับสายหวานนะครับนุ่มๆนวลนะครับฟังแล้วสบายนะครับเดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับ อ่าลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับ หนึ่งหมื่นกับอีกห้าพันบาทนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูคร่าวๆกันเสียงกันดูนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับที่ร้านนรัญศักดิ์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมีตัวไหนอ่าที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับผม ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นะครับโอ้โห โอ้แรงนะครับแรงนะครับ นะครับ โอ้ชัดๆนะครับ ดังใหญ่นะครับ นะครับ โอ้แรงนะครับ โอ้แรงนะครับ หม้อแปลงนะครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ นะครับเหลือๆนะครับ นะครับสนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับของ คิว เอส ซี นะครับอ่า อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับสี่ศูนย์ห้าศูนย์นะครับตัวใหญ่นะครับผมสิบแปดนะครับข้างละสองได้สบายนะครับเสียงกลางนะครับข้างละสี่ได้สบายนะครับมือหนึ่งอยู่หมื่น หกหมื่นเก้าพันบาทนะครับมือสองขายราคาอยู่ที่หมื่นห้าเท่านั้นนะครับใครที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณพี่ๆที่อ่ากดไลค์กดแชร์ให้นะก็พี่ๆที่เข้ามาอุดหนุนนะครับผิดพลาดประการใดนะครับหน้าที่นี้ก็ขออภัยนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ